เรียนอาจารย์ประจำวิชาภาษาไทยที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มของเราค่ะ กลุ่มหอยหลอดค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ 1. นางสาวอรอนงค์ชูหมื่นไวยค่ะ 2. นางสาวรุ่งนภาจงจุลกลางค่ะ 3. นางสาวโสรดามีระหันค่ะ และ 4. ดิฉันนางสาวสุภัสสิริเอี่ยมสะอาดค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอบทความเรื่องลูกประคบสมุนไพรไทยค่ะ แล้วก็กลุ่มของเรานะคะมีโครงเรื่องทั้งหมด 12 หัวข้อค่ะ ก็คือ 1. บทนำนะคะ 2. ชนิดของลูกประคบค่ะ 3. วิธีเก็บลูกประคบนะคะ จะนำเสนอโดยนางสาวโสรดามีระหันค่ะ และ 4 นะคะ ข้อควรระวังในการใช้ลูกประคบ ประโยชน์ของลูกประคบนะคะ และเส้นทางของลูกประคบค่ะ จะนำเสนอโดยนางสาวรุ่งนภาจงจุลกลางค่ะ 7 นะคะ การแจ้งเกิดของลูกประคบไทยในยุคปัจจุบันค่ะ 8 เสน่ห์ของลูกประคบไทย ความภูมิใจของแผ่นดินนะคะ แล้วก็ 9 ลูกประคบไทยโอท็อป5ดาวค่ะ จะนำเสนอโดยนางสาวอรอนงค์ชูหมื่นไวยค่ะ 10 การยกระดับลูกประคบไทยนะคะ และ 11 ลูกประคบดอยน้ำซับ ตัวแทนลูกประคบไทยในสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ค่ะ และ 12 สรุปนะคะ จะนำเสนอโดยดิฉันนางสาวสุภัสสิริเอี่ยมสะอาดค่ะ บทนำนะคะ คือลูกประคบสมุนไพรนะคะ คือการนำสมุนไพรหลายชนิดมาห่อรวมกันค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งเมื่อถูกความร้อนจะมีไอระเหยออกมาค่ะ กลายเป็นกลิ่นสมุนไพร สมุนไพรที่นำมาใช้ในการทำลูกประคบมีหลายชนิดนะคะ เช่น ไพล ขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ตะไคร้ มะกรูด การบูร เป็นต้นค่ะ ลูกประคบนะคะ เป็นวิธีการบำบัดรักษาของแพทย์แผนไทยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ควบคู่กับการนวดแผนไทยนะคะ โดยการใช้ลูกประคบนะคะ ประคบหลังจากการนวดหรือประคบพร้อมกับ การนวดตามร่างกายค่ะ
ค่ะ ชนิดของลูกประคบนะคะ หมอพื้นบ้านคนหรือแพทย์แผนไทยนิยมนำสมุนไพรแบบสดและแบบแห้งมาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของลูกประคบสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำบัดอาการของโรคกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นผิวหนัง สมุนไพรที่คลายอาการเกร็งกล้ามเนื้อและเซลล์ที่อยู่ภายใต้ของผิวนะคะ ลดการตึงเครียดทำให้เส้นเอ็นหย่อนคลายบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดการอักเสบ แก้เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำดำเขียวค่ะ บรรเทาอาการคันตามร่างกาย บำรุงผิว ช่วยรักษาเม็ดผื่นคันตามผิวหนัง ลูกประคบสมุนไพรสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาทางการแพทย์นะคะ ของบรรพบุรุษไทยได้อย่างน่าทึ่งยิ่งนักและลูกประคบมี2ชนิดคือ 1นะคะ ลูกประคบสมุนไพรสดค่ะ ลูกประคบสมุนไพรสดทำมาจากพืชสมุนไพรที่ปลูกเองหลายชนิดค่ะ แต่สรรพคุณดีกว่าลูกประคบสมุนไพรทั่วไปที่ใช้วัสดุสมุนไพรแห้งค่ะ อาทิเช่น ไพล ผิวมะกรูด ตะไคร้บ้านใบมะขาม เกลือ ขมิ้นชัน การบูร ใบส้มป่อย เป็นต้นค่ะ 2นะคะ ลูกประคบสมุนไพรแห้งนะคะ ลูกประคบสมุนไพรแบบแห้งสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการควบคุมและกระบวนการผลิตให้ถูกต้อง ซึ่งต้องใช้ความรู้ด้านทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับระบบคุณภาพ เข้ามา ควบคุมตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบสมุนไพรกระบวนการผลิต การควบคุมคุณภาพและสุขลักษณะที่ถูกต้องของสถานที่การทำการผลิตค่ะ เมื่อนำสมุนไพรแห้งนะคะ มาห่อเป็นลูกประคบแล้ว ต้องมีการจัดเก็บลูกประคบให้ดีเช่น เพื่อรักษาคุณภาพและกลิ่นของสมุนไพรให้เป็นลูกประคบให้ดีจนถึงมือผู้บริโภคค่ะ
ค่ะเสน่ห์ของลูกประคบไทยความภูมิใจของแผ่นดิน สมุนไพรไทยเกษตรอินเตอร์ดอยน้ำซับเชียงราย กล่าวว่าลูกประคบจะเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยที่มีคุณค่า และที่มีใช้ในทุกครัวเรือนของคนไทยตั้งแต่ชาวบ้านจนถึงชาววัง วิธียังคงเอกลักษณ์ที่ยังต้องกระทำด้วยการประคบ เช่นเดียวกับการนวดแผนไทย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ผู้ที่คิดค้นดัดแปลงลูกประคบเพื่อให้รู้สึกว่าสามารถนำมาใช้ได้โดยไม่ยุ่งยาก เช่นผลิตภัณฑ์ประคบร้อนที่นำเข้าไมโครเวฟได้ หรือทำให้น้ำมันสกัดออกมาจากลูกประคบค่ะ
ลูกประคบสมุนไพรสินค้าโอท็อป5ดาวนะคะ กลุ่มสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ดอยน้ำซับจังหวัดเชียงรายกล่าวไว้ว่า จากนโยบายส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือสินค้าโอท็อปซึ่งมีการประกวดผลิตภัณฑ์ของแต่ละประเภทลูกประคบของดอยน้ำซับได้รับการคัดเลือกเป็นสินค้าระดับ 5 ดาว จากการจัดงานโอท็อปซิตี้ครั้งแรกในปี 2546 และจากกระแสการดูแลสุขภาพที่มาแรงของลูกประคบนี้จึงมีการผลิตออกจำหน่ายอย่างกว้างขวางทั่วประเทศค่ะ
สรุปนะคะก็คือลูกประคบสมุนไพรนะคะ คือการนำพืชสมุนไพรต่างๆค่ะ มาใช้เป็นยารักษาโรคนะคะ และนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเลยค่ะ เป็นการบำบัดรักษาของแพทย์แผนไทยนะคะ และซึ่งนำมาใช้กับการนวดแผนไทยค่ะ นี่คือมรดกทางภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านนะคะ หรือว่าแพทย์แผนโบราณค่ะของไทยเราเองนะคะ แล้วเรานะคะคนไทย ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาอนุรักษ์เก็บรักษาไว้ค่ะกลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ